COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในสองโครินธ์บทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด เรากำลังยกย่องตัวเองหรือ หรือว่าเราต้องการหนังสือแนะนำตัวแก่พวกท่าน เหมือนอย่างคนบางคน เราต้องการหนังสือนำตัวจากพวกท่านหรือ ท่านเองเป็นหนังสือของเราที่จารึกไว้ที่ดวงใจของเรา ให้คนทั้งปวงได้รู้และได้อ่าน ท่านปรากฏเป็นหนังสือของพระคริสต์ ซึ่งเราได้เขียนไว้ไม่ใช่ด้วยน้ำหมึก แต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงพระชน และไม่ได้เขียนไว้ที่แผ่นศิลา แต่เขียนไว้ที่แผ่นดวงใจมนุษย์ เรามีความไว้วางใจพระเจ้าโดยพระคริสต์อย่างนั้น ไม่ใช่เราจะคิดถือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดจากความสามารถของเราเอง แต่ความสามารถของเรามาจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานให้เราสามารถที่จะเป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่ ไม่ใช่ประมวลกฎแต่เป็นมาโดยพระวิญญาณ ด้วยว่าประมวลกฎนั้นประหารให้ตาย แต่ส่วนพระวิญญาณประทานชีวิต แต่ถ้าการปฏิบัติที่ประหารให้ตายคือตามอักษรที่จารึกไว้ที่แผ่นศิลานั้น ยังมาด้วยรัศมี ไม่ว่าจะเป็นรัศมีที่จางไป ก็ยังทำให้ผู้อิสราเอลแลดูหน้าโมเสสไม่ได้ ดังนั้นการที่ปฏิบัติตามพระวิญญาณจะไม่มีรัศมียิ่งกว่านั้นอีกหรือ เพราะว่าถ้าการปฏิบัติสำหรับปรับโทษยังมีรัศมี การปฏิบัติสำหรับความชอบธรรมก็ยิ่งมีรัศมี มากกว่านั้นอีก อันที่จริงรัศมีซึ่งได้ทรงประทานให้นั้นก็อับแสงไปแล้ว เพราะถูกรัศมีอันประเสริฐได้ส่องข่มเสียหมด เพราะว่าสิ่งที่ได้จางไปยังเคยมีรัศมีถึงเพียงนั้น สิ่งซึ่งจะดำรงอยู่ก็มีรัศมีมากกว่านั้นอีก ในพระวจนะของพระเจ้าในบทที่สามเนี่ยอาจารย์เปาโลต้องการชี้ให้เห็นว่า พันธกิจของท่าน ที่ท่านรับใช้เนี่ยไม่ได้เป็นการริเริ่มหรือความพยายามของตัวท่านเอง แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้ท่านกระทำ นะครับ ข้อที่หนึ่งนี้บอกว่าเรากำลังยกย่องตัวเองหรือหรือต้องการหนังสือแนะนำ แสดงว่ามี กลุ่มคนบางคนเนี่ย มีการต่อต้านแอบอ้างหรือการพูดให้ร้ายสิ่งที่เปาโลทำเปาโลบอกว่าบทพิสูจน์ของพันธกิจของท่าน ก็คือคริสตจักรเมืองโครินธ์นั่นแหละ เพราะว่าคริสตจักรเมืองโครินธ์เนี่ย รับการสร้างชีวิตและรับการ เปลี่ยนแปลงชีวิต แต่เปาโลไม่ได้ยก ผลประโยชน์ ที่ตัวเองแต่เขาให้เกียรติพระเจ้าบอกว่า ข้อที่ห้าไม่ใช่เราคิดว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดจากความสามารถของเราแต่มาจากพระเจ้า ข้อที่หกบอกว่าผู้ทรงประทานให้เราสามารถที่จะเป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่ นี่มีความชัดเจนเปาโลจึง ตระหนักและรู้เสมอว่าการที่ท่านปฏิบัติรับใช้พระเจ้าท่านเป็นเพียงพันธกร ของพระเจ้าเท่านั้นเอง แต่ผู้ที่กระทำกิจอย่างแท้จริง ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในใจ ไม่ได้เป็นการกระทำโดยความพยายามของมนุษย์ แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าพระวิญญาณทรงกระทำกิจของพระองค์เองในใจของคนเหล่านั้นนะครับในข้อที่สามบอกว่าแต่เขียนไว้ที่แผ่นดวงใจของมนุษย์ ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของ ธรรมบัญญัติ ว่าจุดประสงค์ของธรรมบัญญัติเนี่ยแท้จริง มันก็ ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เป็นคนบาปและ ความบาปนั้นจะต้องถูกปรับโทษซึ่งข้อที่เก้ากล่าวชัดเจนบอกว่าถ้าการปฏิบัติสำหรับปรับโทษยังมีรัศมีก็แสดงว่ามันยังไม่มีความสมบูรณ์ดังนั้นเองเนี่ย พันธสัญญาใหม่จึงมีความจำเป็นเพราะว่ามันสามารถกระทำในสิ่งที่พันธสัญญาเดิมมีข้อจำกัด นั่นคือทำให้คนรับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้านั่นเอง เราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติพระเจ้าเราต้องตระหนักเสมอว่าเราเป็น เพียงพันธกรของพระเจ้า ที่พระเจ้ากระทำการผ่านชีวิตของเราทั้งหลาย แต่ การเกิดผลแท้มาจากพระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ใน คนเหล่านั้นนั่นเอง อธิษฐานด้วยกันพระเจ้า เราทั้งหลายรู้ว่าพระองค์ทรงเรียกเราให้เป็นพันธกรแห่งข่าวประเสริฐของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงให้เราสัตย์ซื่อในหน้าที่และฉันทภาระที่เรารับมอบหมาย และขอพระเจ้าทรงโปรดทรงประทานกำลังเพื่อเราเองจะสามารถจะทำตามการทรงเรียกอย่างไม่ลดละ เราขอพึ่งพาพระองค์เพื่อคริสตจักรจะถูกสร้างอย่าง มีพลัง พระองค์เจ้าขอกระทำกิจของพระองค์ผ่านชีวิตของทั้งหลายในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน